ถ้าครอบครัวเอ็นจอยอยู่ใน Onepiece จะเป็นใครบ้างไปดูกันครับผมน้องไดมอนด์คนแรกนะครับ จะเป็นใคร จะดูแชงคูด มาดูแม็กเกิลครับ เป็นตัว มีฮอกนักดาบอันดับหนึ่งมาดูคุณพ่อนะครับ
วันออกไม่ติด
โอ้บอนนี่ มาดูพี่นนท์ทุกคน นี่พี่นนท์จะได้ใคร บากี้โอ้ น้องหมูน้องหมูจะเป็นใคร ปุ๊บ อู้วีวี น้องเลจะเป็นใครใน Onepiece ทุกคน ปุ๊บอาวีด้าคุณแม่จะเป็นใครในเรื่อง Onepiece ทุกคนปุ๊บบรูคมาดูน้องมิวนะครับ ถ้าอยู่ใน Onepiece เป็นตัวอะไร ปุ๊บ อาซาลอม มาดูน้องบิวกันนะครับ จะเป็นใครใน Onepiece ทุกคน โซโล พี่แมนคนสุดท้ายมาดูกันจะเป็นใครใน Onepiece ปุ๊บ คาวิดิสโอ้โห ถ้าครอบครัวเอ็นจอยอยู่ใน Naruto จะเป็นใครบ้างไปดูกันคนแรกพี่มิวก่อนเลยทุกคนจะเป็นใครใน Naruto ปุ๊บ ปุ๊บโอ้โหคาบุโตะโอ้โหน้องไดมอนด์กินข้าวอยู่ทุกคนมาจะเป็นใครใน Naruto ปุ๊บคุชินะมาดูพี่เมเกอร์จะเป็นใครใน Naruto ทุกคนปุ๊บ โอ้โห เจ้ากระดูกคุณแม่บ้างจะเป็นใครใน Naruto ทุกคนมาดูปุ๊บ ปุ๊บคาคาชิมาดูคุณพ่อจะเป็นใครใน Naruto ทุกคนปุ๊บ โอ้ มาดูน้องเลจะเป็นใครใน Naruto ทุกคนปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ คูเลไนมาดูพี่นนท์จะเป็นใครในเรื่อง Naruto ทุกคน
เฮ้ยนนทจิก็ต้องอิทาจิครับผม
ปุ๊บรุ่นหนึ่ง มาดูพี่หมูจะเป็นใครในเรื่อง Naruto ทุกคน ปุ๊บ
ใคร
ซาอิ มาดูน้องบิวจะเป็นใครในเรื่อง Naruto ทุกคนปุ๊บ ปุ๊บล็อกรีพี่แมนคนสุดท้ายจะเป็นใครในเรื่อง Naruto ทุกคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บซากุระ มาดูพี่นนท์คนแรกจะเป็นใครใน Dragonball ครับผมปุ๊บ โงกุลหรือเปล่าแคปบ้า พี่มิวจะเป็นใครใน Dragonball ทุกคนปุ๊บ ปุ๊บอู้โกเทนคุณพ่อจะเป็นใครใน Dragonball ทุกคนปุ๊บ ปุ๊บโอ้โหพิกโกโลมาดูคุณแม่บ้างจะเป็นใครใน Dragonball ปุ๊บ ปุ๊บอู้เอาซาตานมาดูน้องเลทุกคนเป็นอะไรใน Dragonball ปุ๊บ ปุ๊บโอ้จีจี้มาดูพี่เมเกอร์ทุกคนจะเป็นอะไรใน Dragonball ปุ๊บ ปุ๊บ บลันเบด
เท่เกิน
มาดูน้องม่อนจะเป็นอะไรใน Dragonball ทุกคนปุ๊บโยกโยกอู้พี่หมูจะเป็นตัวอะไรใน Dragonball ทุกคนปุ๊บ ปุ๊บอู้ บูมาปะเฮ้ยใครวะทุกคนมาดูน้องบิวจะเป็นใครใน Dragonball ทุกคนปุ๊บ ชุบเฮ้ยใครเนี่ยตัวนี้เทพนะเทพเจ้า มาดูของพี่แมนจะเป็นใครใน Dragonball ทุกคนปุ๊บ เวจิต้า โอ้พี่แมนไม่รู้จักตัวละครนะดิใครรู้จักก็คอมเมนต์บอกพี่แมนหน่อยนะครับว่าตัวไหนโหดที่สุดมาดูพี่นนท์จะเป็นใครในดาบพิฆาตอสูรทุกคนปุ๊บจะโหดไหม ปุ๊บโอ้ใครครับเนี่ยพ่อจะเป็นใครในดาบพิฆาตอสูรทุกคนปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ พี่หมูจะเป็นใครในดาบพิฆาตอสูรทุกคนบอกพี่แมนด้วยนะตัวละครชื่ออะไรปุ๊บ ปุ๊บ
อะไร
คุณแม่จะเป็นใครในดาบพิฆาตอสูรทุกคนปุ๊บ ปุ๊บ น้องเลจะเป็นใครในดาบพิฆาตอสูรทุกคน ปุ๊บ โหดไหมโหดไหมอู้น่าจะโหดนะตัวเนี้ยน้องไดมอนด์จะเป็นใครในดาบพิฆาตอสูร เป็นใครไดมอนด์ ไดมอนด์จะเป็นใคร อู้พี่มิวจะเป็นใครทุกคนมีคนชี้หน้าด้วย พี่มิวจะเป็นโอ้โหตัวนี้โหดหรือเปล่าอ่ะพี่แม็กจะเป็นใครในดาบพิฆาตอสูรทุกคนปุ๊บ ปุ๊บ เฮ้ยน้องบิวจะเป็นใครในดาบพิฆาตอสูรปุ๊บ ปุ๊บจะโหดไหม ปุ๊บของพี่แมนล่ะจะเป็นใครในดาบพิฆาตอสูรจะโหดไหมมาต้องโหดที่สุดแล้วแหละ ใครครับเนี่ยโอ้ขอมาซะยากเลยทุกคนเรื่องนี้ก็ไม่เคยดูอีกแล้วนะเดี๋ยวอ่านชื่อเอาแล้วกันใครโหดที่สุดคอมเมนต์มาคนแรกแม็กเกอร์เลยทุกคนจะเป็นใครใน Tokyo revenger จะโหดไหมตัวโหดหรือเปล่า โอ้โหมิตสึยะใครก็ไม่รู้คุณแม่จะเป็นใครใน Tokyo revenger ทุกคนปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ น้องเลจะเป็นใครใน Tokyo revenger ทุกคนปุ๊บผู้ชายผู้หญิงโหดหรือไม่โหด โหดหรือไม่โหดสมายพี่มิวจะเป็นใครใน Tokyo revenger ทุกคนผู้ชายหรือผู้หญิงโหดหรือไม่โหด ปั๊บคุณพ่อจะเป็นใครใน Tokyo revenger ทุกคนปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บน้องไดมอนด์จะเป็นใครใน Tokyo revenger โหดหรือไม่โหดมาดูกัน อ่ะพี่นนท์ล่ะจะเป็นใครใน Tokyo revenger วู้พี่หมูล่ะจะเป็นใครใน Tokyo revenger โหดไม่โหด โหดไม่โหดน้องบิวจะเป็นใครใน Tokyo revenger ทุกคน ปุ๊บโหดไม่โหด พี่แมนล่ะจะเป็นใครใน Tokyo revenger ปุ๊บ ปุ๊บ โหดไม่โหดโหดไม่โหดโหดไม่โหดสมัย มาดูกันว่าจะเป็นใครใน Attack on Titan มาน้องนนท์จะเป็นอะไรใน Attack on Titan ปุ๊บ โหดไม่โหด อู้ใครครับเนี่ยน้องหมูจะเป็นอะไรใน Attack on Titan ปุ๊บ ไม่รู้แม็กเกอร์จะเป็นใครใน Attack on Titan เอเลนหรือเปล่า เฮ้ยใครครับเนี่ยมาดูคุณพ่อกันว่าจะเป็นใครใช่เอเลนหรือเปล่าใครจะได้เอเลน น้องเลจะเป็นใครใน Attack on Titan เอเลนเยเกอร์หรือเปล่า ปุ๊บน้องไดมอนด์จะเป็นอะไรใน Attack on Titan ครับผม ปุ๊บ ปุ๊บ พี่มิวล่ะจะเป็นอะไรใน Attack on Titan ปุ๊บ เอเลนเยเกอร์หรือเปล่าน้องบิวจะเป็นใครใน Attack on Titan ปุ๊บ ปุ๊บคุณแม่จะเป็นใครใน Attack on Titan ครับผมปุ๊บ ปุ๊บแม่ล่ะจะเป็นใครใน Attack on Titan ครับผมปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ใครครับเนี่ยน้องคนนี้บอกขอ Bleach เทพมรณะจัดไปครับผมน้องบิวคนแรกจะเป็นใครใน Bleach โอ้ พี่นนท์ล่ะจะเป็นใครใน Bleach เทพมรณะทุกคนปุ๊บว้าว อ่ะพี่หมูล่ะจะเป็นใครใน Bleach เทพมรณะทุกคนผู้ชายหรือผู้หญิง ว้าวอ่ะน้องเลล่ะจะเป็นใครใน Bleach เทพมรณะ อู้ น้องม่อนจะเป็นใครใน Bleach เทพมรณะ อู้อ่ะพี่แม็กเกอร์ล่ะจะเป็นใครใน Bleach เทพมรณะ โอ้โหดไหมเนี่ย อ่ะคุณพ่อล่ะจะเป็นใครใน Bleach เทพมรณะ ฟุบอู้ใครครับเนี่ย อ่ะคุณแม่จะเป็นใครใน Bleach เทพมรณะทุกคน ปั๊บอู้อิจิโกะโหดสุดอ่ะน้องมิวล่ะจะเป็นใครใน Bleach เทพมรณะ ฟุบเฮ้ยน้ำแข็งมะเนี่ยอ่ะแล้วพี่แมนล่ะจะเป็นใครใน Bleach เทพมรณะมา อู้